สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาชม ต้นไม้มงคลว่านมงคลอีกแล้วครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นแก้วสารพัดนึก ต้นไม้มงคล โชคมาบารมีเกิดสมปรารถนานะครับ ต้นแก้วสารพัดนึกหรือบางคนเรียกว่าแก้วหน้ามานะครับ เป็นต้นไม้มงคลตระกูลเดียวกับว่านหรือบอนนะครับเพื่อนๆยิ่งเลี้ยงให้ใบใหญ่เท่าไหร่ราคาก็ยิ่งแพงมากขึ้น เมื่อเราเลี้ยงจนต้นแก่แล้วต้นแก้วสารพัดนึกก็จะออกดอกให้เราชื่นชมนะครับเพื่อนๆแล้วมาดูวิธีเลี้ยงนะครับเลี้ยงอย่างไรให้รอด เป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่นิยมปลูกไว้ในห้องนอน วิธีขยายพันธุ์นะครับเพื่อนๆต้นแก้วสารพัดนึก เขาจะแตกกอไปเรื่อยๆตามขนาดพื้นที่ ถ้าใครเลี้ยงแล้วใบใบไหม้ กลัวจะไม่รอด ให้เด็ดใบทิ้งได้เลยนะครับถ้าใบมันเป็นไม่ไหม้หน่อยเราก็เด็ดทิ้ง นี่ผมเอามาปลูกก็ ยังไม่ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับจากอยากไอ้นี่ก็กำลังทดลองปลูกอยู่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบสวยๆก็มีแต่ก็ยังจะเป็นลอยๆอยู่นะเพื่อนๆ เขาบอกว่า ถ้ามันเป็นใบไม่ไหม้ก็ให้เด็ดทิ้งไปเลยอีกไม่นานเขาก็จะแตกใบใหม่และแตกกอใหม่นะครับ แล้วก็เรื่องแสงแดดเขาชอบแสงสว่างแต่ไม่ชอบแดดโดยตรงนะครับแบบลำไรได้ไม่ใช่ว่าแดดจ้าเกินไปนี่ครับ เพราะว่าจะทำให้ขอบใบไหม้นะเพื่อนๆก็เอาปลูกไว้ หน้าบ้านแบบร่มๆหน่อยก็ได้มีแดดหน่อยๆ เขาไม่ชอบแบบแดดจัดๆใบจะไม่สวยนะครับนี่ยิ่งใบโตยิ่งยิ่งมีราคานะเพื่อนๆมีราคาสูงนะต้นนี้ ก็สามารถเลือกวางไว้ในที่มีลมโกรกหรือใต้ต้นไม้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ หากเอาไว้ในห้องต้องเป็นห้องที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีไม่ร้อนอบอ้าวนะครับถ้าถ้าเราจะเอาไว้ในห้องก็ ต้องถ่ายเทดี สามารถนำมาไว้ในห้องได้ วัสดุสำหรับปลูกนะครับใช้ดินร่วนระบายน้ำได้ดีสามส่วนแล้วก็ ใบใบก้ามปูสองส่วนนะครับกาบมะพร้าวสับหนึ่งส่วน เคล็ดลับนะเพื่อนๆก่อนปลูกให้นำกาบมะพร้าวสับไปแช่น้ำสัก หนึ่งถึงสอง คืนนะครับเพื่อให้เขาจะได้ชุ่มชื้น การปลูกลงกระถางให้รองก้นกระถางด้วยก้อนถ่านหรือกาบมะพร้าวสับก็ได้ เพราะว่า ระบายน้ำได้ดีนะครับป้องกันการเกิดเชื้อรา เขาเป็นต้นไม้ค่อนข้างเอาใจยากนะครับเพื่อนๆมันจะอ่อนๆนี่เห็นไหม ใบสวยนะ สวยมากเดี๋ยวจะเลี้ยงให้ใบใหญ่ๆเลย เดี๋ยวถ้าใบใหญ่เมื่อไหร่จะเอามาโชว์ บอกว่าการรดน้ำต้นแก้วสารพัดนึก ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรดน้ำทุกวันก็ได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุปลูกและสภาพแวดล้อมควรรดน้ำสองวัน รดน้ำหนึ่งครั้งนะครับ สองวันค่อยรดทีหนึ่ง การใส่ปุ๋ยใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ ใส่ทุกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับเพื่อนๆ หรืออาจจะใช้ปุ๋ยละลายช้าใส่ทุกๆเดือนก็ได้ครับ ตามความสะดวกของเรา ถ้ามีเวลาว่างก็ควรพรวนดินเพื่อให้ดินร่วนซุยให้พอมีช่องอากาศ พาน้ำและสารอาหารซึมลงไปได้ดีนะครับเพื่อนๆ เราก็สังเกตดูถ้าดินมันพร่องก็สามารถเติมปุ๋ยพร้อมกับดินใบก้ามปูพร้อมกันได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าต้นแก้วสารพัดนึกนะครับ นอกจากจะสวยงามแล้วจาก ที่ซื้อมานะครับ เราก็ดูสิครับ สวยจริงๆนะ สวยมากเลยใบเขาเนี่ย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 หลงเสน่ห์เลยครับแต่จะเลี้ยงให้สวยงาม ต้นแก้วสารพัดนึกเขาจะมีต้นตัวผู้ตัวเมียนะครับเพื่อนๆ ตัวผู้กับตัวเมียต่างกันอย่างไร ก่อนที่จะรู้ว่าแก้วสารพัดนึกตัวผู้ตัวเมียต่างกันอย่างไร เราไปทำความรู้จักกับต้นแก้วสารพัดนึกกันก่อน ต้นไม้ที่มีใบสวยไม่ว่าจะเป็นแก้วหน้าม้า ว่านสารพัดนึก หรือบางคนก็เรียกโชคแก้วมณี แก้วสารพัดนึก มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาใต้ เป็นไม้ล้มลุกประเภทเดียวกับ ว่านหรือต้นบอนนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ลักษณะใบเขาก็ เป็นรูปหัวใจออกยาวๆ เห็นไหมเพื่อนๆ สวยนะ รูปหัวใจออกยาวๆ ใบด้านบนมีสีเขียวเข้มขอบและเส้นใบจะเป็นสีเขียวอมเทา ใต้ใบจะเป็นออกเป็นสีม่วงๆเข้มๆ เส้นกลางใบเป็นร่องตื้น ก้านใบจะเป็นสีน้ำตาล อมเขียวนิยมปลูกเป็นไม้มงคลประดับอาคาร ปลูกเป็นไม้กระถาง นะครับ ความเชื่อก็คือตามความเชื่อของคนที่ศรัทธาเชื่อกันว่า อิทธิฤทธิ์ป้องกันภูตผีปีศาจ สิ่งอัปมงคลอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ยังเป็นเป็นว่านที่ดีในทางเมตตามหานิยมด้วยนะเพื่อนๆ ค้าขายก็ดี และผู้ที่มีไว้ครอบครองก็ต้องเป็นคนประพฤติดีปฏิบัติดีด้วยนะครับ อันนี้ก็จะประกอบกันนะครับเพื่อนๆ ก็หามาปลูกได้ กันภูตผีปีศาจ และก็เป็นว่านมงคลด้วยนะครับเพื่อนๆ ลักษณะของต้นแก้วสารพัดนึก ตัวเมียลำต้นจะเล็กหน้าคล้ายใต้ใบแดง นอกจากนั้นจะถือว่าเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะครับ ก็ดูยากเหมือนกันนะ ของผมยังไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมีย เขาบอกมันจะแหลมๆ ลักษณะของต้นแก้วสารพัดนึกตัวเมีย ลำต้นจะเล็ก หน้าคล้ายใต้ใบแดง นอกจากนั้นจะถือว่าเป็นตัวผู้ทั้งหมด สำหรับว่านที่มีผลทางโชคลาภเมตตามหานิยมอย่างต้นแก้วสารพัดนึกนี้ แนะนำให้ปลูกข้างขึ้นจะดีกว่า ส่วนว่านที่มีผลทางคงกระพันชาตรีนั้นให้ปลูกวันข้างแรมนะครับ สำหรับแก้วสารพัดนึกเขาบอกว่า ให้ปลูกข้างขึ้นจะดีนะครับ ขณะที่ปลูกว่านให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ แล้วแล้วให้ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นึกถึงแต่สิ่งดีๆ อธิษฐานตามที่เราต้องการ หรือสวดมนต์ก็ได้ คาถารดน้ำและปลูกว่านสารพัดนึกนะครับ ก็เดี๋ยวต้องหามาให้แล้วว่าคาถาไอ้ ปลูกว่านนี้มีอะไรมั่ง ก็หลักๆก็เป็นด้านเมตตามหานิยมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ป้องกันภูตผีปีศาจด้วยเหมือนครอบจักรวาลเลยครับสำหรับ ต้น แก้วสารพัดนึกหรือว่า แก้วหน้าม้านะครับ แต่หลักๆมันสวยนะครับเพื่อนๆ ใบมันจะสวยนี่ครับ สวยมากเลย ส่วนราคานะครับ ราคาเขาบอกว่าแล้วแต่ใบเขาจะดู นักเล่น ที่เขาให้ราคาสูงๆเขาจะดูใบความใหญ่ของใบความสวยของใบนะครับ ราคาหลาย หลายพันนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ธรรมดานะ ราคาหลายพัน พันกว่าถึง สี่ห้าพันเป็นหมื่นยังมีเลย มันแล้วแต่คนชอบนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกกันแล้วแต่คนชอบของพวกนี้ คนที่จะให้ราคาสูงๆก็ต้องเป็นคนที่ชอบว่านชนิดนี้นะครับ เพื่อนๆก็ ลองไปหามาปลูกนะครับสำหรับคนที่ตอนนี้เขากำลังฮิตพวกไอ้ บอนสีด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีก ที่คนกำลังฮิตเหมือนกันครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชม